มาแนะนำสเปรย์ทำความสะอาดเครื่องมือช่างนะครับ ตัวที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นตัว Rexco เจ็ดสิบ นะครับ ตัวนี้สามารถทำความสะอาดเครื่องมือช่างได้ดีมากนะ อย่างส่วนที่มันเป็นโซนมือจับหรือว่าเป็นโซนทั่วไปนะครับ เราสามารถฉีดสเปรย์เข้าไปโดยตรงได้เลยนะครับ สเปรย์จะออกมาเป็นลักษณะฟองแบบนี้นะครับ เราฉีดเข้าไปได้เลย เนี่ยผมก็จะฉีดแบบนี้เลยนะ มันจะสามารถขจัดพวก คราบที่เปื้อนเลอะเทอะอยู่นะครับ อย่างเช่นยางตรงเนี้ยเนี่ย อย่างที่มันเป็นคราบๆอยู่พอเช็ดจะเห็นว่ามันเหมือนใหม่เลยเห็นไหม นี่ครับแบบนี้หรือว่าโซนที่เป็นพลาสติกนะครับ พอเช็ดปุ๊บเนี่ยมันก็จะดูใหม่แบบนี้เลยครับ อันนี้ยังไม่ได้เช็ดแบบละเอียดนะอันนี้เช็ดคร่าวๆนะครับฝั่งนึงนี่ลักษณะอีกฝั่งนึงจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่มาดูฝั่งนี้นะ เห็นไหมจะสะอาดเหมือนใหม่เลยนะครับ ถ้าคราบมันฝังลึกนะครับ เราต้องทำความสะอาดก่อนแบบเป็นปูนเป็นอะไรติดอยู่เนี่ยครับ ที่มันแบบเป็นก้อนเป็นเม็ดนะครับ แต่ถ้าเป็นคราบที่ไม่ได้ลึกนะ เราสามารถฉีดแล้วก็เช็ดได้เลย นี่นะครับ จากเครื่องมือที่ดูสกปรกพอเรา เช็ดถูไปแล้วเห็นไหมด้วยตัว Rexco เจ็ดสิบ นะครับ จะทำให้ตัวเครื่องมือของเราเนี่ยดูใหม่แล้วก็ดูสะอาดขึ้นมาทันทีเลยนะครับ สิ่งที่ควรระวังอย่างเดียวก็คืออย่าฉีดเข้าไปโดยตรงในส่วนของตัวมอเตอร์อะไรพวกนี้เนี่ยควรจะฉีดใส่ผ้า นี่ครับเป็นแบบนี้แล้วก็เช็ดเอานะ เท่านั้นเองนะครับ ส่วนอื่นๆเนี่ยใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ